หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันอยู่สุขสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็ถึงเวลาทดสอบเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ umarex Walther PPQ M สอง นั่นเองนะครับ ก็ผลิตโดย vfc นะครับ มาดูกันว่าผลงานของมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ทดสอบเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับ ก็ยิงคือไกลๆอ่ะไม่โอเคนะครับ ไม่รู้มันยาง hop หรืออะไรนะ แต่ยิงใกล้ๆระยะ ห้า เมตร แปด เมตรนี่ยิงใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ recoil สนุก ยิงสนุกยิงต่อเนื่อง อ่าดีนะครับ เสถียรดีอยู่ แต่ การทำกลุ่มในระยะไกลสัก สิบ เมตรขึ้นเนี่ยไม่ค่อย work นะ ผมปรับ hop เกือบสุดเลยอ่ะ ก่อนที่จะทดสอบกลุ่มกระสุนเดี๋ยวเราทดสอบอ่า feeling มันก่อนละกันให้เพื่อนดูก่อนนะครับว่า feeling มันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็คือบรรจุ green gas นะครับ ผมมีสอง magazine นะเขาให้มาสอง magazine นะครับ แล้วก็บรรจุลูกไว้ สิบ นัดนะครับ ผมใส่ลูกไม่เยอะหรอกถนอมมันนะครับ เพราะว่า จะได้เก็บได้นานๆนะครับ แล้วอย่างปืนตัวนี้เบามากเลยครับ ก็คือใส่แม็กแล้วก็ยังเบาอยู่นะ ไม่ไม่หนักอ่ะ ไม่ balance เท่าไหร่นะครับ ก็ยังเบาอยู่นะ แล้วมันสั้นนะ ก็ลงสนามผมว่าไม่เหมาะอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยไกลๆไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็แล้วแต่นะผมแต่ผมซื้อเก็บเพราะผมชอบ ผมอยากได้โมเดล Walther บ้างนะครับ ก็ยังไม่มีโมเดลนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดู feeling มันก่อนนะครับ อันนี้ผมตั้ง เป้าไว้ตั้งไว้ประมาณ เนี่ยประมาณ แปด เมตร ลูกที่มองไปตรงดีนะครับ แล้ว feeling ก็โอเคใช่ไหมครับ ผมว่ามันก็หนักหน่วงดีนะ ก็ยิงสนุกดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองยิงต่อเนื่องนะครับ ลูกหมด สไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับ ถือว่าทำงานต่อเนื่องดีนะครับ แล้วก็ยิงสนุกยิงดีนะครับ เดี๋ยวผมลองให้อีกแม็กหนึ่งนะ แต่มีจุดหนึ่งคือบางทีเราใส่แม็กเนี่ย มันคืนเลยคืนสไลด์เองนะครับ <laughs> การทำงานเสถียรดีนะครับ ผมชอบนะครับ ยิงมันยิงสนุกนะครับ แล้วก็เหมาะกับสายสะสมเก็บนะครับ แล้วก็ยิงเล่นอยู่บ้านนิดๆหน่อยไม่ไกลนะ ห้าเมตร สิบ เมตรอ่ะ ยิงสนุกอยู่ยิงเป้าเพจเหล็กล้มอยู่นะครับ เมื่อกี้ลองกลุ่มบ้างแล้ว แล้วก็ ลองยิงเพจเหล็กกลมๆที่ผมเพิ่งทำไปแล้วด้วย <laughs> ไม่ล้มมันหนักไงก็ไม่รู้ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มมันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมตั้งเป้าเรียบร้อยนะครับผมเลื่อนไปหน่อยนะครับแล้วก็เลื่อนตัวผมมาหน่อยนะครับก็ให้เป็นระยะสิบเมตรที่เคยทดสอบกันเป็นแบบมาตรฐานนะครับก็ประมาณนี้ตั้งเป้ากระดาษแล้วเดี๋ยวลองดูกลุ่มกันก่อนนะครับยิงสิบนัดนะครับนี่ ลองดูเป็นไงใช้แก๊ส Aimtop นะครับ ประมาณน่าจะ สิบ กิโลกรัม มั้งแล้วก็ลูก ศูนย์จุดสอง Aimtop เช่นเดียวกันนะครับใส่สิบนัดนะลองดูกลุ่มมันก่อนนะครับแต่ผมลองเบื้องต้นแล้วล่ะสิบ สิบเมตรนี่แม่งกระจายเอาเรื่องอยู่ครับแต่นี่ผมปรับ hop แล้วก็ทดสอบอีกครั้งดูแล้วอาจจะดีขึ้น อ่าผมเล็งจี้นะครับผมชอบยิงอ่าเล็งยิงจี้นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างทำงานตามปกตินะครับอ่าเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่ากลุ่มจะเป็นยังไงนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับก็นี่คือสิบเมตรนะครับที่ผมลองครั้งที่สอง อ่าล่าสุดนี้นะครับก็กลุ่มอย่างที่ผมบอกเห็นไหมมันก็จะกระจายหน่อยแต่ยังอยู่ในวงเล็กด้านในนะครับเข้าวงดำแค่สองนี่นะครับเป็นประมาณนี้อันนี้คือตอนทีแรกนะครับห้าเมตรเห็นไหมครับจะกลุ่มดีกว่าอยู่ในนี้ดีกว่านะครับคือผมบอกแล้วมันยิงใกล้ๆมันพอได้อยู่แปดเมตรก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสิบเมตรขึ้นมันจะอย่างนี้แล้วถ้าเกิดยิ่งไกลกว่านี้สิบสอง สิบห้าเมตรมันจะออกวงนอกเลยนะครับระบบ hop การตั้ง hop ของ vfc มันจะประมาณนี้ครับก็คือยิงเล่นสนุกๆนะครับมันไม่ค่อยแม่ <laughs> ไม่แน่ใจกันเพราะอะไรนะ vfc ครับแต่มันได้ลิขสิทธิ์ไง umarex มันได้ลิขสิทธิ์ได้สวยงามได้แข็งแรงนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ผมซื้อเก็บไว้เพราะว่าผมชอบอยากได้โมเดลนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองยิงเพจเหล็กดูนะครับว่ามันจะล้มนะครับระยะสิบเมตรเหมือนกันนะครับล้มไม่เท่าไหร่โดน <laughs> เดี๋ยวก็ดูกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองห้าเมตรอีกทีนึงแล้วกันเนาะโอเคขำๆนะครับ ตั้งเพจแล้วนะครับจุดเดิมเลยครับนี่ยืนตรงเดิมประมาณสิบเมตรนะครับโอเคลองดู กี่นัดนะอันนี้ผมใส่เกินสิบนัดแล้วประมาณยี่สิบแล้ว ลองดูนะครับ อันนี้โดนนะครับแต่มันไม่ล้มนะครับใส่มันจะหนักนะครับที่ผมทำตอนนั้นครับเดี๋ยวค่อยแก้ไขตัวนี้ใหม่นะครับห้าเพจยี่สิบนัดก็โอเคนะครับโดนโดนอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองไปใกล้ๆสักห้าเมตรดูดิว่ามันจะล้มแบบ ต่อเนื่องแบบนะครับ ไปเลย สงสัยอันที่สองจะหนักไปจริงๆด้วยไม่ล้มแต่โดนนะครับโดนต่อเนื่องนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ยิงสนุกสนุกขำๆนะครับวันนี้ก็เลยมาทดสอบเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนเนาะเผื่อจะเป็นแนวทางเป็นข้อมูลให้เพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยหวังว่าอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดไปในต้องภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ